พี่ชอบเหรอ แล้วทำไมพี่ไม่ใช้เงินอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ เดี๋ยวก่อน พี่อย่าเพิ่งไป พี่ หลังจากที่ฉันติดตามชีวิตของบุญเหม็นคนไร้บ้านได้สักระยะหนึ่ง หลายคำถามที่เคยถูกตั้งไว้เริ่มชัดเจน และเริ่มน่าสนใจมากขึ้น กับสิ่งที่บุญเหม็นเป็นและกระทำในชีวิต ไม่ว่าเรื่องการใช้ชีวิต ความสุข ความศรัทธา ความรื่นรม ซึ่งอาจจะบริสุทธิ์มากกว่าชีวิตคนปกติก็เป็นไปได้ ใครจะรู้ และสิ่งที่สังคมกำหนด ความเป็นคนบ้า คนดี บางทีมันอาจจะเป็นแค่เรื่องสมมุติ อาจจะไม่มีใครบ้าใครดีก็ได้ หรือบางที คนปกติอย่างเราๆ น่าจะถูกเรียกว่าคนบ้า มากกว่าคนอย่างบุญเหม็นก็เป็นไปได้อีกเช่นกัน แกดูรูปนี้แล้วแกรู้สึกยังไง
รู้สึกดีนะพี่ ขนาดคนสติไม่ดียังเคารพในหลวงเลย
ใช่ เขายังมีศรัทธาในความคิดของเขาเลยนะ คนสติไม่ดีเนี่ยเขาก็มีความคิดเหมือนกันนะเว้ย บางทีเขาอาจจะไม่ได้บ้าก็ได้ แต่พวกเราต่างหากหาเงินใช้เงิน หาเงินใช้เงินวนเวียนอยู่อย่างเงี้ย อย่างนี้เขาเรียกว่าบ้ามากกว่านะเว้ย
ยิ้มยิ้มยิ้ม ฉันรักเธอฉันรักเธอฉันรักเธอ ฉันรักเธอ ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง ยิ้ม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 
หนูให้ พี่ใส่สิใส่ เนี่ยใส่ นั่นแหละใส่เลย พี่พี่รักในหลวงเหรอ
ลาก
แล้วพี่รักใครอีก รักตัวเอง
อ่ะ
อ๋อ แล้วแล้วพี่ว่าพี่หล่อปะ
รอ
หล่อเลย
หล่อ
หลงตัวเองนะเนี่ย
อ่า
แล้วหนูอ่ะหนูอ่ะหนูอ่ะสวยปะหนูสวยไหมเนี่ยสวยปะสวยปะ
สวยสวย
สวย
สวย
ดีมากปากหวานด้วยนะ พี่หนูถามอะไรหน่อยดีเนี่ยของพวกเนี้ย
อ่ะป้าง
เอาไปทำอะไร
ป้าง
เอาไปสร้างบ้าน
ป้าง
อ่ะ ไปสร้างบ้านเหรอ
บ้าน
เดี๋ยวก่อนพี่
เฮ้ยพิน เรื่องบุญเหม็นเราเป็นไงมั่ง
กำลังดีเลยพี่เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ให้พี่ด้วย
เซอร์ไพรส์อะไรวะ
บ้านพี่ บ้าน
โยม มีธุระอะไรเหรอถึงได้มาที่หลังวัดเนี่ย
อ๋อคือหนูมา ตามหาบุญเหม็นนะคะหลวงตารู้จักบุญเหม็นไหมคะ
มีธุระกับบุญเหม็น โยมเป็นญาติเหรอ
เปล่าค่ะคือหนูทำหนังสืออะค่ะแล้วหนูเขียนคอลัมน์เกี่ยวกับบุญเหม็นนะคะ
บุญเหม็นน่ะมันตายแล้ว ดูนั่นไง นี่ คือบ้านของหมา ที่บุญเหม็นมันสร้างไว้ เพราะว่าที่วัดเนี่ยมีหมาพิการเนี่ย หลายตัว บางครั้งเนี่ยนะคนที่มาทำบุญ ขับไปชนไม่ตายแล้วก็พิการมันก็เป็นภาระเนี่ยของวัด บุญเหม็นเนี่ยเอามารักษา
แล้ว บุญเหม็นเขาเป็นอะไรตายอะคะ
ถูกรถยนต์ชนตายเหมือนกับหมานั่นแหละ ชีวิตของไอ้บุญเหม็นเนี่ยมันน่าสงสาร มันถูกคนเนี่ยทำร้ายแล้วก็ปล้นเงินของมันไป มันเกือบจะตายไปทิ้งแล้ว ใครก็ตามอะที่ให้เงินมันไป มันจะเก็บไว้กับตัวไม่ยอมใช้เงิน
ทำไมไม่ยอมใช้เงินนะคะ
ที่ไม่ยอมใช้เงินก็เพราะว่า ในเงินน่ะมีรูปของในหลวง ทั้งแบงค์ทั้งเหรียญ บุญเหม็นเป็นคนที่รักในหลวงมาก บางสิ่งที่มันทำอยู่ทุกวันนี้ ก็ทำเหมือนอย่างที่พระองค์เนี่ย กำลังกระทำอยู่ก็เป็นไปได้นะ
ทำตามที่พระองค์กระทำเหรอคะ
ในทศพิธราชธรรมเนี่ย มีอยู่ประการหนึ่ง คือทาน นั่นหมายถึงเนี่ยการให้ ให้ในสิ่งที่ผู้จะรับเนี่ยกำลังขาดแคลน โดยไม่ได้เลือกเชื้อชาติหรือศาสนา พระองค์เนี่ยห่วงใย แม้ประชาชน จะอยู่ไกลในถิ่นที่ทุรกันดาร เป็นการให้ที่บริสุทธิ์ไม่หวังผลตอบแทนแต่อย่างใด
หลวงตากำลังจะบอกหนูว่าที่บุญเหม็นช่วยหมาจรจัดเป็นทานที่บริสุทธิ์เหมือนกันเหรอคะ
อืมไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ ว่าคนสติไม่ดีเนี่ยอย่างบุญเหม็นเนี่ยจะเข้าใจในคุณความดีเนี่ยของพระองค์
ฉันไม่เคยคิดเลยว่า เรื่องราวของบุญเหม็นคนไร้บ้าน ที่ฉันกำลังติดตาม มันจะสั้นและจบลงแบบนี้ ไม่เคยคิดว่า บทสรุปของเรื่อง มันจะยิ่งใหญ่กว่าที่ฉันคาดไว้ อย่างน้อย มันทำให้ฉันได้เห็น และได้ตระหนักถึงการทำทานที่แท้จริง ทานที่เป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ จากคนที่ไร้ซึ่งตัวตน ไร้ซึ่งที่มา และไร้ซึ่ง บ้าน